สวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดีจ้า เหมือนเดิมฮะวันนี้เปิดมาด้วยการเปิดเหรียญ FK 100 เหรียญเลย เปิดไปเลย100 เหรียญดูซิว่าวันนี้มันจะได้อะไรบ้างได้กี่อย่าง จะได้เยอะแค่ไหนกันเชียว plan วันนี้คือ ผมรู้สึกว่า plan ในวิดีโอเนี้ยค่อนข้างที่จะมีหลายอย่างซะเหลือเกิน ผม <laughs> ค่อนข้างแยก สิ่งที่เรียกว่าเรียงลำดับความสำคัญยากนิดนึงฮะเพราะ คือถ้าหลายๆคลิปมาทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าผมไม่ค่อยฟาร์มนะฮะผมจะใช้วิธีการหาเงิน ในการเปิดเหรียญ AFK มาแล้วก็เอาของใน AFK เนี่ยมาขายหรือไม่ก็เล่นตู้ไฟเล่นกิจกรรมประเทศเล่นของต่างๆนะเพื่อที่เราจะได้มีเงินให้ได้มากที่สุดตอนนี้ก็มาเปิดเหรียญ AFK แทนแล้วกัน AFK 100เนี่ยใช้เวลานานนะ หลักวัน2วันได้เลยนะครับผมก็มีให้เห็นแน่นอนนะ 2-3 วันได้เลยนะ ใช่ ก็แทบจะไม่ได้ปิดคอมเลยฮะ เปิดเหรียญ AFK เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปค้าเป็นของใหญ่กันดูซิว่ามันจะได้สักเท่าไหร่กันใช่
ไปดิ
บางคนก็อาจอยากจะรู้นะครับว่า100 เหรียญ
เนี่ย
AFK อ่ะมันได้อะไรบ้างวะ
มาทำไมเนี่ย
เราไม่สามารถเปิดคอมได้อะไรเงี้ยก็ดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะว่าผมได้อะไรบ้างแล้วกันนะ อย่างแรกเลยไวเบเนียม ดูซิมีดวงหรือเปล่า ชิ้นแรก โอ้ย3 ทีติด1เอาถือว่าได้50,000เอาแล้ว
พอขับได้นะพี่
เอ้ยเรายังได้อีกทีนึงนี่หว่าอ่ะจัดไป ไป อีกทีนึง เยี่ยมดี4 ทีติด1ไปต่อ
ครับ
เพชรขาวได้6 อัน โอเค ต่อไปเจดก็เราก็ได้20 อัน ต่อไปก็คราฟกับเศษเจ็ดเศษเจ็ดได้10 กว่าอันก็โอเคอยู่ ก็ไม่ใช่เรื่องอ้าว แคท very good ฮะจ้าแคทจ้า เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เราจะตีอาวุธได้นะเหมือนเราจะตีอาวุธได้เลยนะ เอ้ยเรามีเศษเจ็ดเนี่ยเอาออกมาก่อน ตีอาวุธได้งั้นก็ตีอาวุธเลยแล้วกัน
ติดร้อยครับ
ได้ ให้มันติดเถอะพี่ มา
นี่ไงบอกแล้ว
สักหน่อยสักหน่อย ยังครับผมยังไม่ยอมแพ้ต่อให้มันตีไม่ติดแต่ผมเชื่อว่าสักวันมันต้องตีติดอาจจะยังไม่ใช่วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันพรุ่งนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่ฮะแต่ผมเชื่อว่ายังก็ต้องติด การันตีก็ยอมเพราะช่องนี้เพราะว่าผมอยากได้มันมากๆเลยนะ dagger เนี่ย มีเป็นค่อนข้างโกงนะฮะผมโดนมากับตัวแล้วแทง1ได้ถึง2อ่ะ ก็เลยอยากจะตีให้มันติดให้มากๆเลยฮะตอนนี้ คือน้องผมเนี่ยได้เข้าบอกผมเข้าวอลไปหาน้องๆนะฮะน้องๆก็เลยบอกว่าพี่ผมหาออบูเจอแล้วนะ พี่จะมาตกด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเอองั้นนึงก็ส่งรูปมาเดี๋ยวพี่ไป ส่ง location มาเลยน้องบอกว่าส่ง location ไปยังไงพี่ก็มาไม่ถูกเดี๋ยวผมส่งรูปไปให้แล้วกันอะไรเงี้ย ผมก็เอ๊ะสงสัยว่าทำไมมันถึงไปไม่ถูกถ้าเราส่งโลมาอะไรเงี้ยนะ เพราะออบูมันต้องขับเรือไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าอันนี้ไม่ต้องใช้เรือพี่แค่เอารถมาก็พอ ก็เลยสงสัยนะ เอ๊ะมันก็เป็นรูปนี่ทำไมมันจะไปไม่ได้วะส่งจีมาก็ได้นะเนี่ย
ก็เหมือนตอนแรกที่เราวิ่งเข้ามาพี่
ฮะ โอ้จุดอยู่โคตรไกลเลยอ๋อโอเค พี่ไม่ไกลหรอกพี่ไกลพี่ไกลพี่ไม่ไกลหรอกไกลเลยอะ
เอาบูพี่เอาบู แต่พี่อยู่ไหนตอน
เดี๋ยวพี่ไปรับจะถึงแล้วโอเคโอเค พี่เห็นคนวิ่งอยู่กลางถนนเต็มเลย
เอามารถ อีกคนแคส
เอ้ยเอ้ยกูจะแคส
นั่นแหละพี่ต้องขับช้าๆนะ
ไม่น่าทันไว้หนูช้าไม่ได้แล้วพี่เด้งออกมาแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย มันแคสสองรอบแล้ว
แล้วกูจะแคสอีกไหมวะเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พี่ ไปดีแล้ว
ตายห่าแล้วรถหงายไม่ได้ เดี๋ยวพี่มีคนเดี๋ยวให้เขาชนรถให้แป๊บจ้ะ
เวลาขึ้นอ่ะต้องขึ้นอ้อมไหมพี่พี่เหมาอย่าขับอย่าขับไปทางตรง
เอ้าไม่ทันพี่หูเพื่อนพี่ชายวิ่งไวเกิน
ขับทางตรงแคส
ผมกำลังจะบอกเพื่อนพี่ชนให้หน่อย
อะไรนะ อ๋อ ฮัลโหลกินไปไหนอ่ะเขายังไม่ขึ้นรถเลย
พี่ชายชนให้หน่อยได้ไหม ชนรถให้หน่อยได้ไหมนั่นน่ะ
ได้ครับ
ชนให้หน่อยได้ไหมฮะ
เอาชนแล้วครับ
ใช่ โอ้ ผมน่าจะพลิกได้แล้วมั้งโอเค ขอบคุณครับ
ครับ
พี่เหมา
ได้แล้วพี่ได้แล้ว มีพี่เขาใจดีชนรถให้ โอเคปลดล็อกไว้ให้
ให้พี่ดิว
เดี๋ยวปลดล็อกไว้ให้ แบทแมนนะแบทแมน
เนี่ยพี่ดิว
เข่าขวาตรงต้นไม้อะ
พี่ดิวเนี่ยพี่ดิวรถพี่เหมาเนี่ยไปบูธเล่นดิ
คือหลังจากที่ผมเจอจุดใช่ไหมล่ะครับคือผมก็ไม่อยากจะตกเลยไงเพราะว่าผมอยากจะมาตกพร้อมกับน้องๆผมก็เลยบอกน้องว่างั้นเพื่อนก็ไปขายกันก่อนขายเสร็จปุ๊บพี่จะได้ไปดูของที่เรเบลจะได้มาตีเบ็ดด้วยเผื่อได้มีเบ็ดเวลเพิ่ม มันจะได้ตกได้ปลาแพงขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดีกว่าที่เราแบบมีเบ็ดเวลน้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็ตามยถากรรมฮะผมไม่รู้ว่าผมติดหรือเปล่าไง ก็เลย ตามน้องไปแล้วกันน้องพาไปขายก่อนจะได้มีเพื่อนตกด้วยฮะ ได้ กี่เม็ดละ4 เม็ดได้
นะพี่
ไปเรเบลล่างเลย
เอาเลยเดี๋ยวลองขายก่อนพี่ได้เท่าไหร่น่าจะได้น้อย
ทำไมเสียงเบาจังวะ
เดี๋ยวผมลองขายก่อนได้เท่าไหร่
โอเค
ผมว่าน่าจะได้น้อยดูทรงละ
มันมี cooldown ไหมอะพี่ cooldown กี่นาทีอะ
ครูดาวอะไร
ปีนะพี่ไอ้เก็บหัว
ไม่มีครูดาวทำได้ตลอด
โอ้ยได้ พี่เหมาอิ่มพี่เหมา ไป
ใช่เหรออิ่มเลยเหรอ
แสนหนึ่งแสน แต่ต้องมาขายอย่างเงี้ยแหละพี่มันจึงจะขายได้หมด
อ๋อนี่คือพวกหอยปูปลา
อุ้ย170,000 170,000
โอ้ย200,000 กว่าล่ะเฮียเฮ้ยรวย
รับไม้มีใครมีไม้ขายไหมครับ
อ๋อ 4เม็ดพี่4 เม็ด
รับเหล็กไหมครับ
รับไม้ครับ
เลขอะไรนะ
รับเหล็ก รับเหล็ก
ไอดี 2477
เหล็กไหล
ของที่ผม AFK มาวันนี้ฮะก็จะเป็นการแบ่งขายน้องไปนะครับแล้วก็เอาให้น้องตีด้วยแล้วก็ตัวผมเองก็ตีอาวุธด้วยฮะผมเอามาตีอาวุธด้วยแล้วก็มาตี พวกเบ็ดด้วยก็จะเป็นการใช้ของทั้งสองอย่างเลยนะฮะ
ไหลเหล็ก
พี่มีเจ็ดเท่าไหร่ถ้าพี่มีเยอะผมจะได้ซื้อต่ออีกสัก7 เม็ด
เอาดิมา
พอใช่ไหมเดี๋ยวผมจะได้ซื้อ
เอ้ยเอาที่ตัวนี้โอ้ ก็เปิด AFK 100 เหรียญไอ้100 กล่องได้60แล้วอะ
โอ้ย อิ่มนะ เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่แป๊บนึงนะ
ทีเดียวแหละทีเดียว
ได้ได้ได้ผมฝากตังค์กัน
พี่เอามาเผื่อ7 อันแล้วกันนะเผื่อว่าเองจะเอา7 อันอะไหนอยู่ไหนอะ
เอาเยอะเอาเยอะพี่เอาเยอะเยอะ
เอาเยอะเลยเหรอเอาเดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มกันนะแป๊บ
ครับ
อ๋อจนว่ะฮะครับผม
เฮ้ย
ผมมานะ ไปเอาของมากินแป๊บนึง
พอจะมีเจดขายผมไหมครับ
78,000ได้ไหม78,000ได้ไหม
ได้ครับได้ได้
แฟนค่ะ
เอาเป็นแฟนกันเอามาด้วยกันเอานี่ไง
<laughs> ใช่ครับพี่ใช่ใช่
ยัง
คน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 
ของเองมีเด็กนี่มีเหล็กนี่ซื้อ ไปเร็วไปเร็ว
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เดี๋ยวพาไปซื้อเหล็กผมไปเอาเหล็กอยากได้เหล็กตีสักทีสองทีไปเร็ว พี่ยืมตัวนึงพาไปเรเบลกันเอาเหล็กเอาเหล็ก
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ฮะอย่าดูอย่าดู มันแรงมากนะคันนี้ เห็นว่ามันยกล้อไม่หยุดเลยเห็นปะ
อืม
โอ้ยส้นตีน เห็นไหมรถไป300ตลอดทางมันเฟี้ยวจัดคันนี้ จากตีเบ็ดสัก3 ทีไงมัน3014
เราขายกัญชาแพ็คครับมีเยอะมีมหาศาล ครับขายกัญชาแพ็คครับ7,000ครับ7,000
อ๋อพี่ผาย พี่เหมาตาย
เอาพี่เข้ามาแล้วอ่ะ ตายเหรอ
เนี่ยเอาไม่ตายพี่ไม่ตายเน้นตรงมาตรงมาตรงมา เนี่ยพี่เหมียวตรงนี้
ตรงนั้นเหรอ โอเค
เอา
กดวับไปเลยเหรอ กดวับไปเลยใช่เบอร์อะไร
เบอร์ 10
หลังจากที่ได้ตกออบูนะครับ ผมก็ตกออบูอยู่พักใหญ่ๆเลยฮะก็นานอยู่พอสมควรอ่ะ นานมากเลยแหละ ด้วยความที่เบ็ดเราเวลน้อยเนาะเหมือน มันจะไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็ยังได้เงินดีกว่าเราแบบไปฟาร์มรอบเมืองไง อันนี้เราอยู่กับที่เฉยๆไม่ต้องขับรถ คือผมได้คุยกับน้องแล้วก็น้องบอกว่า เบ็ดอะยิ่งเวลเยอะมันยิ่งตกง่าย แล้วก็จะ drop แต่ปลาที่ มันตกยากๆฮะ ก็จะได้เป็นเงินมากกว่าที่เรามาได้ตก บางทีอาจจะได้แบบปลาธรรมดาหอยทากอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยคุ้ม
2M แล้ว ได้สองแค่ตกปลาได้ 2M แล้ว
โอเคพี่
ด้วย
อย่างที่คนดูได้ยินเลยฮะ พี่เขาตกแป๊บเดียวอ่ะไม่นานมากครับ ก็ได้ 2M แล้วอะด้วยความที่เบ็ดพี่เขาเวล10กว่าแล้วอะไรเงี้ยฮะ มันก็เลยจะทำให้ผมค่อนข้างอิจฉานิดนึง หลังจากนี้ไปก็คงจะ อัพแต่เบ็ดอย่างเดียวแหละ เพราะว่าผมน่าจะ ได้มาตกปลาบ่อยมากกว่านี้
โอ้โหซิ่งเกิน
<laughs> นิดนึงนิดนึง หลังจากนั้นผมก็ได้มาเล่นลูปกับเพื่อนๆนะฮะ
ได้พี่ มันมีตู้อะพาฝากตังค์กันเลย
เออฝากตังค์ด้วยกูมี20,000กว่าในตัว
สุดท้ายเราก็ต้องเล่นมันสินะคาสิโนอ่ะ
หย่องเหย่งอะไรอย่าไปกลัวเว้ย ก็แค่คาสิโน มีตู้เหรอตรงนี้
มี
โอ้ระดับเสียเหมา
โอ้
ชวนต้องบอกกันนะครับ เดี๋ยวคนจะมาเยอะ
โอเค
ตีเลยครับตีเลย
พวกพี่มาขนาดนี้ผมเอาอะไรสู้ครับเนี่ย
โห ผมยอมก็ได้นะพี่
พี่เล่นมีดให้ เฮียพวกเดียวกันหมด หลังจากที่ตู้ไฟหมดนะครับ ผมก็บอกน้องๆว่าผมอยากตีอาวุธว่า เหรียญ FK มีเพชรอะไรก็น่าจะมีน่าจะตีได้อยู่ ผมก็เลยมาเปิดเหรียญ FK ก่อนนะ พอเปิดเหรียญ FK เสร็จปุ๊บก็จะได้เริ่มตีอาวุธกันเลย
มันจะออกไปมันออกได้ไหมอ่ะ
เหรียญ18,000ครับ เหรียญเท่าไหร่ครับเหรียญเท่าไหร่ครับ เอาเงินแดง12,000ครับขาดเป็นขาวเพื่อน
มา
ก็ให้ไปแล้วนี่
กูขาดอีก5 เม็ด
ตีอะไรอ่ะ5 เม็ดอ่ะ
โอ้ตามลุงดิลุงอยู่บ้านลุงอ่ะลุงอ่ะ
มา
ตีกู
เรื่องมากอะดิ
เหี้ยกับนึงนะกูซื้อขนนกอันนึง
มันเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นี่ขนนกกัน
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่ามันเพิ่มอัตราอย่างน้อยก็เพิ่มอ่ะไม่รู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ ตีทีเดียวแตกกูกดตีมาเป็น10 ทีแล้วขนนกอ่ะซื้อมาเป็น10 อันแล้วเนี่ย10 อันเท่าไหร่วะอันละ80,000 800,000แล้ว เออ
ชัวร์ตรงนี้
ติดชัวร์ไอ้เฮียรออะไรอะน้อง
ติดชัวร์
ควักโชว์เลยครับเบเบ้
เย้
ไอ้แก่
เย้ดูดิคุณรอดูไหมขาวเว้ย
คนนกเว้ย
พี่เหมาขายไม่ขายมาหน่อยดิ
ได้เอาแกหน่อยน้องชาย
ห้าห้าห้า
กูมี2เอาไปเลยเรียกลายน้องชาย
เชี่ยกี่ทีเนี่ย
อ๋อไม่ต้องคิดเยอะตี30
สุดยอดพี่ ไหนพี่เป็นขาว
เป็นนะอย่าพี่ดูให้ว่าพี่ตีกี่ทีพี่ตีไปทั้งหมด29 ที ทีที่30ติดพอดีอ่ะเรียกอะไร
2145พี่
เยอะ30 ทีเลยนะเว้ยตรงดีปะล่ะ ติดทีที่30พอดี จะทำไปเล่นตี3 ทีติดตั้ง2 ทีเนี่ย ติดเยอะจ้า หลังจากนั้นผมก็มาสภานะครับเพื่อจะมาออกแก๊งนะ เพราะรอบที่แล้วเรายังไม่ได้ออกนะครับยังไม่มีเวลาว่างที่จะออกรอบนี้ก็เลยมาออกให้เสร็จสับนะฮะจะได้เล่นประชาชนเต็มตัวสักที
คืออะไรคะ
ออกแก๊งฮะมาทำเรื่องออกแก๊งครับสภา
ออกแก๊งนะ
คนนี้ชื่อเบสฮะ
โอ้ใครจะทำโอ้โห ขออนุญาตตรวจบัตรนะคะ
เออเป็นสภาก็ดีนะไม่ต้องมาขอแลกไอติมด้วยได้เห็นบัตรเบิด
จริง
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
อ้าวไม่ดีแล้วงั้นไม่ดีละ
โอเคคนนี้ออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตตรวจบัตรค่ะ
ได้ค่ะคนสวยชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อแคร์ค่ะ
ชื่อแคร์เหรอ อันนี้คือแบบ เข้าใจเลยนะคนในองค์กรน่าจะมีคนได้มีคนรู้ใจอยู่ในองค์กรอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
Couldn't stay away, huh?
โชว์อะไรทรงเนี้ยมีแฟนแล้ว
อ๋อแฟนไม่ได้อยู่ในองค์กรค่ะแฟนอยู่ข้างหลังนะคะ
แฟนอยู่ข้างหลัง แอดมิน <laughs> โอเค บอกเขาว่าอย่าไปถือสานะหยอกเล่นเฉยๆนะ
เดี๋ยวไป
ผมหยอกนะ
เดี๋ยวคุยฮะ เนี่ยพี่โดนแทงแน่เดี๋ยว
ออกไปยีโดนจิ้มเลยทรงนี้ขอบคุณมากครับอันนี้คือได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงนะคะ
ไงแฟนเขาเข้าสิงจะตีกระบอกไปแล้วนำดูไหมไหมไหม โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พอได้ dagger แล้วอยากได้ skin dagger เลยแม่ง
พี่ M2M มีเห็นนะ
โอ้ ไอ้เหี้ย skin สงกรานต์เนี่ยขายไม่ได้ด้วย เออ แล้วกูจะเติมหมดแล้วพอกูไปอ่านคำว่าขายไม่ได้เรียบร้อยเลยกูไม่ซื้อ หลังจากนั้นผมก็มาเล่น loop กับน้องๆต่อนะฮะ ยาวๆเลยวันนี้ อุ้ย ที่เดิมที่เดิม ช่วยกันซ่อมก่อนครับพี่ช่วยกันซ่อมก่อน
ซ่อมก่อนเลยครับพี่
สามัคคีคือพลังครับพี่ แล้วคนหนึ่งครับพี่
จริงพี่ผมไม่ไหววะ
โอ้ยอันสุดท้าย
อันนี้โอ้โหไอ้หล่อนี่เขาจะรีบไปไหนอะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้
โอเคพี่ผมจัดการให้แล้วพี่
มาครับพี่
โอ้อย่าอีโมนะโดน ตายหนึ่ง ยังเหลือคนหนึ่ง
เยนา
ไม่ตาย ช่วยกูสิใบ
เฮ้ยพี่มา ผมมาแล้วพี่ หมดแล้ว
ปอนเร็วเร็วเร็ว
ให้พี่ไงพี่จะได้แบบมีไฮไลท์วันนี้
ไหลเลยเฮียอะไรกูจะตายอยู่แล้ว
น้องขอโทษ2769ครับ
ล็อกเร็วเอ้ย รถเราปะเนี่ยคันเนี้ย
พี่รถเราคันด้านหลัง
จะขโมยรถเขาเฉย
พลาสติกต่อเลย
อะไรนะ
แช่งมาแล้วพี่
ฟาร์มพลาสติกต่อ
แล้วเองมีเหล็กขายไหมเหล็กนะ
เหล็กมีพี่มี
มีกี่แพ็คอะ
แปะไม่ติดหรอกผมหน้า
ผมมีอยู่30เองตอนเนี้ย
เอา10ก็ได้เอาสัก10ก็ได้เท่าไหร่
ได้
เลทเท่าไหร่เท่าไหร่
เลท8พอพี่ขายพวก
มา
เดี๋ยวผมเจอไหมนะพี่จะตีแล้วบอกนะ
เฮ้ยไม่ต้องบอกก็ตีแล้ว โป้ง
ยิงเจลเนี่ย
นา ติดไปจบ
ตึง
เฮีย พี่เชฟเองทำได้
โอ้หนักอ่ะผมเหนื่อย
ปืนหนึ่งพี่ตอนนี้70เป๊ะละโอ้โหไม่จะไปยากเลยวะไปเล่นร้านดีกว่า โคตรเสียวเลย
หลวงพี่ได้ใครอ่ะ
ยังไม่ได้จับครับยังไม่ได้จับมา
หมวก
ให้ผมนับให้ไหมเอาไม่ต้องนับหรออุ้ยที่เท่ว่ะ
สีเหลือง เสื้อยืดสีขาวลายเนี่ย
โอ้เจอตีสี่ว่ะ
มากี่คนพี่มากี่คน
เจอตีสี่
ที่เราเป็ดไว้
เลขอะไรครับพี่
ผมเลข2866ครับ
2866นะ
นะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นี่กล่องหมดแล้ว
อะไรนะเฮ้ยเจออีกแล้วพ่อหนุ่มอะไรนะเราจะเตรียมเหรอ
ใช่ใช่
พี่ชายแจ้งผมไปตีปืนสี่ไม่ติดพี่ชายผมได้ไหม
อะไรนะตีปืนสี่ไม่ติด
ยังตีไม่ติดเลย
ตั้งแต่วันนั้นนะ
ใช่
โอ้ยชิ้นน่าสงสารเกิน
ล้านแล้วเนี่ย
น่าสงสารเกิน
เขาพูดซะผมไม่กล้าตีเลยพี่เงี้ย
พี่ชายเล่นกับใครอะพี่
เนี่ยเล่นกับน้องชายฮะน้องชาย
สวัสดีครับ
เล่นด้วยกันไหมพี่ผมมีคน
เอาดิ เป็นสภาพไปเลยเรียกอะไรนะเข้าวอลมาก่อนก็ได้นะ
ได้พี่เดี๋ยวไปเจอกันเสื้อผ้าแลนเขียว
ได้ไม่เดี๋ยวพี่ไปเจอตู้ไฟตู้แรกก่อนวันนึงนะอย่าเล่นตู้ไฟก็ได้
3 ล้าน 13
ไม่มีใครเลย
ซ่อมอยู่เนี่ย
พี่เองได้พี่ได้แล้ว
ซ่อมอยู่ฝั่งนี้ครับยังอีกตู้หนึ่งนะยังอีกตู้หนึ่งนะพี่ยังอีกตู้
เฟรมดรอป
เล่นตู้ต่อไปเลยเดินเข้าไปเลยเนี่ยเข้าไปเลยไอ้หนูนาโนเข้าไปเลยชิบหาย เข้ามาทานเราอันนี้ด้วยเหรอเราซ่อมเสร็จก่อนไม่ใช่เหรอ นี่ไงนี่ไงคนนี้เนี่ย
สุนมันเอาได้ปะเดี๋ยวเอาไม่ได้
อะไรนะ
กระสุนมันปล้นได้หรือเปล่าสรุป
กระสุนปล้นได้ไม่ใช่เหรอเห็นเขาว่ากันนะ
ได้ปล้นได้ เลยพี่ผมเคยปล้น
ปล้นได้เหรอ
ผมยังเคยปล้นมาแล้วเลย ปล้นได้ปล้นได้พี่ปล้นได้
เจอใครอ่ะ
เจอเสื้อขาวไหมที่แดงๆบนหัว
อ๋อโอเคเจอ
แดงๆบนหัว
คนเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะกิโชกิโชให้กิโชให้กิโชให้กิโช ไม่คิดว่าเขาจะมาสองคน ขอบคุณครับ
ฮัลโหลเฮียผมไม่ได้มาด้วยกันนะ
ไม่ได้มาด้วยกันเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ชุบเล่นใหม่เลย
อ๋อผมนึกว่ามาด้วยกันโทษทีฮะ
เสื้อเหมือนกันผมก็นึกว่ามาด้วยกันพี่
เล่นกับเขาใหม่
ให้ไปเล่นกับขวดดำใหม่
เขาเดือดกันจังว่าบัคคาร่าไอ้เหี้ย
แต่แม่งใส่เสื้อเดียวกันทำไมไม่อยู่ด้วยกันเลย
รอเล่นกันรอไหม
อะไรนะเล่นกันรอเหรอ
ใช่
ได้สิได้มาดิมา
มา
อ๋อ
ไอ้ใบตีกู
ไอ้กีดเอาหมดแล้วพี่เห็นปะไม่ต้องทำอะไรล้อพี่เหมาพี่
พี่ชายทำไมพี่ชายตายก่อนอ่ะไม่ทันเจอผมเลย
ไม่ใช่นั่นสิพี่โดนเพื่อนตีตายว่ะโทษที เพื่อนดับฝันน่ะ
วงหนัว
ใช่พี่ใช่
นานไปแล้วเฮีย
แก๊งไหนไม่รู้
กำลังมิ้ม
มันงัดหัวกระสุนอยู่เม้มอยู่นึง
กำลังมิ้ม
หอบไปกั้นหายใจอ่ะแป๊บนึงนะ
ได้แบบอะไรพี่
ที่ไหน
หัวกระสุน
อุ้ยกระสุนง่ายเลยพี่
งัดร้านอาเทน่าอยู่ได้ร้านอยู่แป๊บนึง
ผมจะหลบปูนนะ ผมต้องเล่นเลยอ่ะ
รอดิจอดรถรอได้นี่
โอ้กั้นหายใจหอบเลยกูก็กลัวแบบกลัวมันแดงอ่ะ
เก็บอยู่
กั้นหายใจเหนื่อยเลย ปูนมันอยู่ไหนวะพี่หาไม่เจออ่ะอ๋อโอเค
มันคุ้มนะพี่รอบนะรอบหนึ่งได้120,000อ่ะ
ลูปนี้ก็จะเป็นลูปสุดท้ายของวันแล้วนะฮะก็คือของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะว่า คลิปต่อไปจะเป็นแนวทางไหนหรือว่าผมจะตีอะไรติดหรือผมจะได้เล่นอะไรต่อ ก็ฝากทุกคนติดตามในคลิปถัดไปเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นไฮไลท์นะ
มีตำรวจมาเอาด้วยเหรอ มีตำรวจมาด้วยเหรอ
เหี้ย